เรามาเที่ยวกาญนะครับ แล้วก็มาแบบ ไม่มีแผนเลยนะครับ แล้วก็ขับรถมาเจออะไรก็เที่ยวที่นั่นนะครับ ก็จริงๆวันนี้ก็เป็นวันพระ เราก็อยากจะมาไหว้พระ พอดีขับรถมาเห็นมีงานฝังลูกนิมิตนะครับ วัดพระธาตุโพธิ์ทอง เราก็เลยขับรถมาเลยนะครับนี่มาข้างหน้า เนี่ยครับ ก็ไม่โชคดีนะครับ ก็ เจองาน ฝังลูกนิมิตก็เลย เดี๋ยวจะแวะไปไหว้ซะหน่อยนะครับ ตั้งใจจะมาไหว้พระอยู่แล้วนะครับ ตอนแรกว่าจะไป วัด สระลงเรือแต่พอดีที่นี่มีงานฝังลูกนิมิตพอดีก็อ่านป้ายงานวันที่ 9 ถึงวันที่ 17 ก็เลยโอเคโชคดี เดี๋ยวเราจะไป งานวัดงานฝังลูกนิมิตกันนะครับ โกโก้ โชคดีนะครับ เดี๋ยวเรา เจอสองวัดเลย แต่วัดนี้จะเข้าดีไหมเอ่ย ลองเลี้ยวดูไปก็ได้ โอ้ถนนสวยมาก เหมือนเราเข้าอยู่ที่ พื้นที่ชนบท แต่ว่า สวยมาก ถึงแล้วนะครับ งานฝังลูกนิมิต เข้ามาลึกนิดหนึ่งแต่ว่า งานใหญ่มากเลยนะครับ ฝังลูกนิมิตจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ เราจะซื้อดอกไม้
ว่าเจ้าภาพที่ต่างๆเป็นได้มงคลหรือเปล่าไม่เป็นมงคล ใครเป็นเจ้าภาพ
ขอบคุณครับ ได้ดอกไม้แล้วครับ
ละเงินไปเรียบร้อยแล้วสาธุสาธุสาธุอนุโมทามิ
จะไม่จุดธูปนะครับ เพราะว่า แต่เป็นฝุ่น PM 2.5 ครับ
มีอะไรที่จะมอบมาเอาปัจจัยใส่กองเรียกเอามาใส่
เขาก็จะให้ ดอกไม้มานะครับ
ก็น่าจะหมดวันนี้นะเจ้าภาพที่จัดลงก็อยากให้ท่าน
แต่ไหว้พระก่อนนะครับ แล้วเขาก็จะให้ใบนี้มาให้เราเขียน
พระ บริการนรงค์ท่านเจ้าวาดนะครับ
เราจะเอาไปใส่
เอาใส่ตู้เอาประเคนแล้วท่านเอาใส่ตู้ไว้จะได้รับการปรึกษาหารือ
ที่ลูกนิมิตนะครับ นี่
ว่าเราจะ
จักรวาลทั้งแปดทิศประสิทธิจงมาเป็นกับ
แดดร้อนมากเลยครับพี่น้อง
หลั่งไหลกันมาตั้งแต่เช้านะบ้านไก่เรือนเคียง
นี่เราเดินเลือกซื้อของนะครับ
มีรถมาส่วนตัวก็เที่ยวก็มาทำบุญกับเขา
แดดร้อนมาก
เราก็จะได้อานิสงส์จากการทำบุญจ้า
ต้องซื้อหมวกใส่อ่ะไม่ไหว
ขอบคุณน้ำใจที่มีให้
ทางโน้นก็จะมีลิเก
กับพระโพธิใจไปทำ
แดดร้อน ไม่ไหว
ก็เพราะ
ซื้อไอติมกินก่อน
สร้าง สะพานบุญเอาไว้ครับพี่น้อง
ร้อน
เอารอบบ่ายโมง
ผมเอาอันนี้อันหนึ่งครับ
ครับในวันที่ 9 มาถึงเวลา
เอาช็อกโกแลตครับ
13 นาฬิกาที่ 9 ตรงกับ วันที่
ร้อน
17 ของเดือน
ร้อนมาก
นะกุมภาพันธ์ ซึ่งเขาบอกเดือนนี้
ไอศครีมกินไม่ไหวร้อนมากเลยนะครับ
ตั้งแต่วันที่ 1 กุมภาพันธ์ จนสิ้นเดือนกุมภาพันธ์เนี่ย
แต่สนุกดี
จะเป็น
ต้องไหว้พระนะเดี๋ยวต้องถอดหมวก
ที่ 9ก็
ดอกไม้อีกวัน
กำลังก็เต็มที่ครับสุดๆนะครับ
เราจะไปไหว้
ที่ในวัดท่าทองนั้น
ลูก แปะ ลูกนิมิตนะครับ
นะครับสำเร็จลุล่วง ทุกท่านเดี๋ยวเราหนุ่มๆสาวๆไปนั่งเฮ้ยป่านนี้แล้วยังหัวเข่าไม่ดีซะแล้วนะครับ
ทอง แปะทองลูกนิมิตนะครับ
รถนะครับ รถที่วิ่งสวนออกไปนะครับ ระวังด้วยเนื่องจากว่ามีรถสวนเข้ามานะครับ
แปะทอง
ท่านรับบรรดาพ่อแม่พี่น้องไปแล้วก็ค่อยๆออกไปนะครับ
แปะทองฝังลูกนิมิต ลูกนิมิต 9ลูกนะ
ถ้าวิ่งทางเดียวก็จะปลอดภัยคือท่านไปวนมาด้านหน้าแล้วก็รับแล้วก็วิ่งวนกลับ
นี่เลย เราต้องถอดหมวกด้วยนะครับ
ความปลอดภัยก็จะมี
เราจะขึ้นไปข้างบนนะครับจะมีพระธาตุเจดีย์ด้วยนะครับ
นะครับเพราะตอนนี้ก็มีบรรดาพ่อแม่พี่น้อง ได้นำรถนะครับวิ่งเข้ามาบริเวณงานวัดพระธาตุงานปิดทอง
นี่ครับ
ของทางวัดพระธาตุทองเรื่อยๆแล้วนะครับ
เรากำลังจะเข้าไปที่พระธาตุนี่นะครับ เข้าไปข้างในครับโกโก้ ข้างในพระธาตุสวยมากเลยนะ ดอกไม้จัดสวยๆมาก นี่เราจะเข้ามาข้างในแล้ว โอ้ สวยมากนี่ดอกไม้นะครับ ข้างในก็จะเป็นพระธาตุนะครับ อ๋อมีพระนะครับ ก็จะเป็นพระ
ขึ้นมาด้านบนเลยครับ
นี่นะครับ
นี่ครับจากด้านบนนะครับนั่งกราบพระขอพรจากด้านบนใกล้ๆพระไตรโลกนาถสีทององค์จำลองนะครับองค์เล็ก
องค์จำลองนะครับเดี๋ยวเราจะไหว้พระกันนะครับ
นะครับตรงนี้ ด้านบนพระมหาเจดีย์ก็จะมีพระพุทธรูปอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่ลูกนิมิตนี้นะครับ ก็ยังตั้งอยู่ตรงด้านในของฉัตรนี้ตลอดนะครับเพื่อให้พ่อแม่พี่น้องมาทำบุญแล้วก็จะได้ปิดทองลูกนิมิตกลับไปตลอดเลยจนกระทั่งมีการจัดงาน
โรยดอกไม้นะครับ โรยดอกไม้รอบเจดีย์ นะครับ ถือดอกไม้แล้วก็โรย แดดร้อนมากเลย นี่ครับ ครับก็จะเป็นดอกไม้โรยล้อมรอบอย่างเงี้ยนะครับ แต่ร้อนมากเลย เรารีบโรยนะครับ เขาใส่รองเท้าไม่ได้ด้วยครับ อันนี้ก็คือที่ฝังลูกนิมิต
สำหรับวันนี้นะครับช่วงเช้าก็ได้มีพิธีไปแล้วนะครับเสร็จสิ้นสมบูรณ์นะครับ
เราจะรีบโรยไม่ไหวแล้วร้อนนะครับผม
เสร็จสิ้นสมบูรณ์บุญใหญ่ พระอนุชา
ร้อนขามากเลยครับ
ในสมเด็จพระสังฆราชนะครับ
แต่เราทำบุญเราต้องสู้ครับ
มาเป็นประธานในพิธีวางลูกนิมิตบริวารนะครับและก็ตามด้วยผู้ว่าราชการจังหวัด
หมดทานแล้ว ร้อน
คณะ
โอ้ร้อนมากเลย
ราชการ จังหวัด รวมทั้งท่านผู้บัญชาการโรงเรียนการบินฐานบินกำแพงแสนนะครับ
ว่า ร้อนเท้า
ท่านพลอากาศตรีวิทูลเจริญยิ่งท่านประธานนะครับได้มาร่วมงาน
ร้อนเท้าไม่ไหว ร้อนมากเลย
นะครับนั่นหมายความว่าเผื่อบรรดาพ่อแม่พี่น้อง
นี่เรา รอบ
นะครับมาหลัง 3 ทุ่ม
โรยดอกไม้รอบวนพระธาตุแล้วนะครับ
ตรงนี้ก็ยังอนุโลมนะครับ
ดอกไม้กันหมดแล้วเนี่ยครับ
เปิดให้ท่านปิดลูกนิมิตได้ นะครับ
นี่ครับเราโรยข้างล่างนี่แหละครับ
และลูกนิมิตทั้ง 9ลูกนี้ ก็จะตั้งอยู่ตรงนี้ในหอฉันนี้
อันนี้วนครบรอบแล้วนะครับ
นะครับจนกว่า พระอาจารย์ไทยอุตโยเจ้าวาดวัดพระธาตุทอง จะเปลี่ยนแปลงนะครับจะเปลี่ยนแปลงก็คือจะนำลูกนิมิตไปอยู่ยังจุดใดต่อไป
เย้ครบรอบแล้วครับผมสาธุ
นะครับแต่ที่แน่ๆคือจะ
แล้วก็ ขับรถมานี่มาด้วยความลุ้นมากลืมดูน้ำมันนะครับ น้ำมันนี่คือแบบลุ้นมากแล้วตอนนี้กำลัง หาปั๊มว่าแถวนี้มีปั๊มหรือเปล่าเพราะว่า ขับรถไปลุ้นไปเลยครับตอนนี้ เดี๋ยวถึงวัดข้างหน้างานฝังลูกนิมิตเดี๋ยวเราจะแวะเข้าไปก่อนแล้วก็เดี๋ยวนั่ง search หาปั๊มก่อนนะครับ